จิรวัฒน์ ปลอดวงศ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ผมนายชาวปรุงนำรงฤทธิ์ดี ท่าน知道吗？
ครับ
ผมชาญวิจารณ์เกียรติวุฒินนท์ อุปนายกของสมาคมจางหรือสมาคมจันดีครับ และอดีตนายกเทศมนตรี
ซึ่งได้พูดคุยส่วนกันทั้งคู่ มีคิวเยอะมาก
今天还专门拿出时间。
วันนี้ ท่านผู้ว่าก็ได้ตั้งใจ
有工业的、农业的，还有旅游方方面面的这个各个意见和建议，我非常愿意听取。
ซึ่ง ทุกท่านนะคะก็จะมาจากหน่วยงานต่างๆจากรวมถึงด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวถ้าวันหลังมีข้อ
แล้วก็หัวหน้าส่วนทุกภาคส่วนนะครับเรามีความร่วมมือกันนะครับระหว่างไทยจีนเหมือนเป็นบ้านพี่น้อง
刚刚您也提到了
ภาคใต้ผมอยากให้คนใต้เราเนี่ยได้เอาทุเรียนไปขายได้ทั้งปีไม่ต้องเร่งซื้อเป็นลูกเอาสารเคมีไปเอาขยะไปเมืองจีน เปลี่ยนวิธีการกินของคนจีนใหม่ให้กลายกินเป็นฟรีซไดแทนนะฮะนั่นคือข้อที่หนึ่งความร่วมมือคนซื้อเนี่ยจะต้องมาก่อน นะฮะนั่นข้อที่หนึ่ง อยากจะขายทุเรียนทั้งปีไม่อยากจะขายเป็นฤดูเร็วเกิน
การดำเนินการของจังหวัดนครศรีธรรมราชในการขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดในด้าน17
王家讲啊。
แต่ว่าที่สงขลาอาจจะไม่มีการเลี้ยงอาหารจีนเลยแต่สามารถเลี้ยง
เชฟรอน พัฒนาพลังงาน เชื่อมั่นพลังคน